และตอนนี้ค่ะแอมอยู่กันที่บูธของ ลีปมอเตอร์ นะคะ อยู่ในเครือของ Stellantis ค่ะ บริหารการตลาดโดยพระนครยนตรการ ซึ่งครั้งนี้นะคะได้มีการยกรถมาหลากหลายรุ่น โดยเฉพาะนะคะก็คือ ลีปมอเตอร์ C10 แล้วก็ ลีปมอเตอร์ B10 รวมถึงค่ะรายละเอียดในปีนี้นะคะ ลีปมอเตอร์ มีอะไรบ้าง อยู่กับคุณธีรพันธ์ละอองศรีค่ะ ผู้จัดการทั่วไป ลีปมอเตอร์ ประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแอมครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ปีนี้ ลีปมอเตอร์ เองเรามีธีมคอนเซปต์บูธส่งท้ายยังไงบ้างคะ
โอ้โหแน่นอนครับ เราต้องทำให้บูธของเราเข้ากับคอนเซปต์อลังการใช่ไหมฮะที
อลังการงานแสดงเลยค่ะ
่เป็นธีมของงานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความอลังการของเราในปีนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเลยเอารถที่เป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม
นะครับ นอกเหนือจากที่น้องแอมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะเรื่องของตัว C10 หรือ B10
ค่ะ
นะครับ เราได้นำรถ REEV เข้ามาด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า REEV เป็นรถรุ่นใหม่
อืม
นะครับ เป็นอีกพลังงานหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ พลังงานหนึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะวิ่งโดยใช้การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% แต่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการชาร์จ
อา
ไฟฟ้าเห็นไหมซึ่งเราบอกเลยว่าด้วยรถยนต์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องยนต์
ค่ะ อืม
ในทำหน้าที่ในการปั่นไฟนะครับ แต่ว่าการขับเคลื่อนทุกอย่างจะเป็นไฟฟ้า 100% เพราะฉะนั้นเมื่อมีการผสมผสานของเทคโนโลยีทั้ง 2 ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันเลยทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,150 กิโล
โอ้โฮ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความอลังการที่เรานำเข้ามา
ค่ะ
ยังไม่พอนะครับ นอกเหนือจากตัว REV แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราได้นำรถที่เป็น Limited Edition นะครับมาจัดแสดงด้วย
ค่ะ
Limited อย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Limited เพราะว่าเรามีจำหน่ายเพียง 100 คันเท่านั้น
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าเราต้องการสร้างความแตกต่าง
อืม ค่ะ
เราต้องการให้ลูกค้าที่มีความชอบที่ไม่เหมือนใครได้สัมผัสกับรถรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็นำตัว Limited Edition มาเปิดจำหน่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก C10 แล้ว B10 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 10 ตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมี
ค่ะ
Limited Edition แล้วก็มี REV ด้วย
แล้วในปีนี้ค่ะเรามีแคมเปญอะไรฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
โอ้แน่นอนเลยครับ อันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านที่มาในงานนะครับ มาเยี่ยมบูธเรา เรามีแคมเปญ 2 ทางเลือกหลักก่อนนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนน้องแอม
ค่ะ
แคมเปญหลักที่เป็นทางเลือกแรกนะครับ ก็เป็นแคมเปญสำหรับลูกค้าที่จองรถ B10 นะครับแล้วก็ออกรถภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีแคมเปญย่อย 3 แคมเปญให้ลูกค้าได้เลือก
อืม
ทางเลือกที่1นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตัว B10 นะครับแล้วก็อยากจะเลือกทางเลือกที่1นะครับก็คือจะได้ประกันภัยชั้น 1 ฟรี
ค่ะ
นะครับได้ที่ชาร์จที่บ้านหรือที่เราเรียกกันว่า wall charge
Wall Charge อืม
ฟรีนะครับเราได้ในเรื่องของตัว ช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance ฟรี
อื ม
5 ปีนะครับมีประกันภัยรถยนต์ 5 ปี 100,000 แล้วก็ตัวประกันอุปกรณ์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ 8 ปี 160,000 นี่คือทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่2นะครับสำหรับลูกค้าที่
อืม ค่ะ
อยากจะให้เราช่วยดูแลในเรื่องของการเงิน
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีดอกเบี้ย 0% ด้วย
อืม
นะครับดอกเบี้ย 0% ก็คือลูกค้าดาว 30% ดอกเบี้ย 0% 36 งวด
โอ้โฮ
นะครับยังไม่พอนะครับทางเลือกที่ 3 ถ้าหลายคนบอกผมอยากให้ Leapmotor ช่วยผ่อนล่ะ
ค่ะ
เราก็มีนะครับแคมเปญที่ 3 ก็คือเราช่วยผ่อน 5,000 บาท 6 เดือน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ
โอ้โฮ
ทางเลือกที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับอันนั้นคือแคมเปญหลักที่ 1 แคมเปญหลักที่2นะครับ
1 2 3 ค่ะ
เราเอง เราอยากให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของพระนครยนตรการนะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ท่านเคยใช้บริการพระนครยนตรการอยู่นะครับถ้าท่านกลับมาที่บูธของเราวันนี้นะครับมาดูรถ
อืม
Leapmotor ของเราแล้วตัดสินใจที่จะจองและออกรถ เราจะมีแคมเปญพิเศษเพิ่มให้อีกนะครับก็คือแคมเปญการดูแลบำรุงรักษา 5 ปี
อืม
100,000 กิโลนะครับมูลค่า
ค่ะ
20,000 บาทให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้ง B10 แล้วก็ C10 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นแคมเปญที่อยากที่จะมอบให้กับลูกค้าแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ผมอยากจะเชิญชวนคือการทดลองขับนะครับอยากให้ลูกค้าหลายๆคนนะครับที่รู้สึกลังเลนะครับหรือว่ายังไม่มั่นใจนะฮะอยากจะให้ท่านเข้ามาสัมผัสแล้วก็ทดลองขับไม่ว่าจะเป็น
C10 อืม
B10 ก็ดี C10 ก็ดีเราจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่า Leapmotor เองนะครับเราให้ความสำคัญในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเรามีการจัดเตรียมคลังอะไหล่นะครับที่สามารถที่จะจัดส่งนะครับให้กับลูกค้าได้ภายใน 1-2 วันทำการนะครับเพราะฉะนั้นหากท่านซื้อรถยนต์ Leapmotor ไปแล้วแล้วท่านต้องการที่จะใช้บริการในเรื่องของตัวอะไหล่
ค่ะ
นะครับไม่ต้องกังวลน้องแอมนะครับ 1-2 วันคุณสามารถที่จะได้รับอะไหล่ทันทีนะครับ
เรียกได้ว่าฟังแล้วนะคะแอมเองในฐานะพิธีกรและเราก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งฟังแล้วได้ความมั่นใจ
ครับผม
ความเชื่อใจเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะนี่คือโอกาสทองมากๆเลยค่ะที่คุณกำลังมองหารถไฟฟ้าอยู่นะแล้วก็วันนี้
ใช่
ลีปมอเตอร์ อาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่รับรองค่ะเรามีการบริหารการตลาดโดยพระนครยนตการนี่เป็นไงได้รับความมั่นใจแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิก
ถูกต้องครับ
Family ของพระนครยนตการอ่ยู่แล้วคุณยังมีส่วนลดอีกเยอะมากๆหรือจะเป็นลูกค้าใหม่เราก็มีส่วนลดตัวเลือกให้เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช
เจอกันได้เลยงาน Motor Expo 2025 กับ Leapmotor แห่งนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณธีรพันธ์ละอองศรีมากๆ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับน้องแอมครับ